สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม จะพาพี่น้องมา รู้จักต้นโกโก้นะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ ผมก็ตื่นเต้นมากนะครับ เคยเห็นเขาปลูกนะครับ ผมเลยอยากได้นะครับ ไปตลาดนัดต้นไม้มานะครับ ได้มา4ต้นนะครับนี่ ต้นโกโก้4ต้นใหญ่นะครับ จะลองปลูกที่สวนของผมเองดูนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ผมจะลองปลูกดูนะครับ ว่าจะมีผลผลิตให้พี่น้องได้รับชมกันหรือไม่นะครับ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ปลูกไปเลยนะครับ ของแปลกๆสะสมอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ นี่นะฮะต้นโกโก้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ พี่ที่ขายต้นไม้ก็รู้จักกันนะครับ ให้ต้นละ60 บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูพี่น้อง เพื่อจะมีผลผลิตให้ พี่น้องทุกคนได้รับชม และผมจะได้ชื่นใจด้วยนะครับ เพราะเป็น ต้นไม้ที่เราซื้อมาสะสมนะครับ ความชอบนะครับ ความชอบ นี่ก็สร้าง สวนป่าแล้วนะครับ เป็นป่าแล้วครับจักอะไรต่ออะไรไม่รู้นะครับ พี่น้องครับ ปลูกไปทั่วนะครับ ปลูกไปเรื่อยเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมานำเสนอพี่น้องมากมายนะครับ เพียงอยาก แชร์ประสบการณ์พี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาปลูกต้นโกโก้ เพื่อ พี่น้องบางท่านอาจจะสนใจนะครับ ปลูกไม้แปลกๆไว้ติดสวนไว้นะครับ ติดสวนไว้นะครับ นี่นะฮะ ต้นโกโก้ใบเขียวสดเลยนะครับ ได้มาเมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงปลูกนะครับ หาที่ปลูกไม่ได้นะครับ มันแคบไปหมดเลยนะครับ สวนผม ไปเราไปหาที่ปลูกกันเลยครับ ไปเลย ครับ พอหาทำเลได้ก็ เอาต้นโกโก้มาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมได้ทำเลแล้วนะครับ พี่น้องครับ ข้างคอกวัวนี่แหละครับ ปลูกใกล้ๆคอกวัวนะครับ ได้ปุ๋ย ใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ขุดหลุมไม่ต้องลึกมากนะครับ ขุดไม่ต้องลึกมากนะครับ ปลูกง่ายๆสไตล์ ของผมเองนะครับ ไม่มีสไตล์ใครนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ นี่นะครับ ขุดแค่นี้แหละครับ ก็เอาต้นโกโก้มานะครับ นี่มาเตรียมรอแล้วนะครับ พี่น้องครับ ป่ะผมพาไปปลูกกันเลยนะครับ พี่น้อง ปลูกไปพร้อม ๆ กันเนาะ หากมีคำติชมใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันเพื่อทำความรู้จักกันนะครับ ในโลกโซเชียลนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็มาเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเราอีกหนึ่งต้นนะครับ กับต้นโกโก้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆสวนนะครับนี่ ผมก็ได้ทำการตัดหญ้าออกหมดแล้วนะครับ และทางนั้นก็หญ้าเนเปียก็เริ่มงอกใหม่นะครับ สวยเลยนะครับ บดให้วัวกินนะครับ มีประโยชน์นะครับ ปลูกไว้เลยนะครับเนเปีย ถ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ท่านก็ซื้อเครื่องบดสักหนึ่งเครื่องไว้นะครับ ไม่ต้องไปหาหญ้าตามคันนานะครับ ให้เหนื่อยนะครับ เรามีพื้นที่น้อยนะครับ เลี้ยงวัวพื้นที่จำกัดนะครับ ไปผมพาไปปลูกกันเลยนะครับ ไปดู วิธีปลูกและปลูกพร้อม ๆ กันนะครับ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ ไปลองกันเลยนะครับ ครับ เรามาปลูกไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ต้นโกโก้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ แต่เคยเห็นกับข่าวสารเขาแล้วนะครับ ว่าเขาปลูก เป็นกลุ่ม เพื่อจำหน่ายนะครับ เพื่อจำหน่ายผล แต่เราไม่ใช่นะครับ เราปลูกไว้ประดับสวนของเรา มีอย่างละต้นสองต้นนะครับ พี่น้องครับ ปลูกง่ายๆเลยครับ ติดคอกวัวนี่ครับ หลังผมก็คอกวัวนะครับ ปลูกไว้นะครับ ติดสวนไว้เพื่อไม่ให้ตกเทรนกับเขานะครับ เราก็ปลูก ไว้สะสมนะครับ ต้นไม้แปลกๆต่างๆนะครับ สะสมไว้นะครับ วิธีปลูกง่ายๆเลยนะครับ พี่น้องครับ ฉีกถุงเลย ฉีกถุงนะครับ เอาลงดินไปเลย กลบ เอาขี้วัว มาโรยข้างๆนะครับ ใส่ปุ๋ยง่ายๆไปเลยนะครับ ผมก็ปลูกสไตล์นี้นะครับ ผม สไตล์บ้านสวนเรานะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ หรือ จะปลูกให้ถูกวิธีก็ไปศึกษาตาม YouTube ได้นะครับ มีครูบาอาจารย์หลายท่านเขาสอนไว้นะครับ ส่วนผมปลูกสไตล์ผมเองนะครับ ไม่มีพิธีรีตรองอะไรนะครับ ดินก็ไม่ได้เตรียมสวยนะครับ ดูว่าครับ เป็นดินสีแดงดินดานนะครับ พี่น้อง เนี่ย ดินดานเลยนะครับ แต่ได้ขี้วัวมาปรับสภาพแล้วนะครับ มัน เลยทำให้ชุ่มชื้นนะครับ ดูเขียวชอุ่มนะครับ ปุ๋ยขี้วัวของเราดีมากเลยนะครับ เลี้ยงวัวไว้นะครับ ทำปุ๋ย หญ้ากระตัดอย่าทิ้งนะครับ ให้วัวเรากินนะครับ ได้ประโยชน์ได้ปุ๋ยด้วยนะฮะ ปุ๋ยขี้วัวนี่ดีมากเลยนะครับ ปรับสภาพดินดานได้ สุดยอดครับ พี่น้องครับ หาเลี้ยงวัวได้เลยนะครับ สักตัวสองตัวไว้ที่สวนนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ มันไม่ได้เปลืองอาหารเหมือนหมูนะครับ เลี้ยงด้วยหญ้านะครับหญ้าสดไม่ต้องไปซื้ออาหารนะครับ พี่น้องครับ ถุงแตกนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ใส่ลงไปนะครับ นี่ใส่ลงไปในหลุมนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ปลูกไข่คอกวัวนะครับ ผม พริก3ต้นไม่รู้ปลูกตรงไหนนะครับพื้นที่มันเต็มนะ เดี๋ยวหาที่ปลูกนะครับพี่น้อง หามาปลูกที่สวนไว้นะครับพี่น้อง สะสมเราพากันสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ให้ตกเทรนนะครับ เสร็จแล้วก็หาน้ำมารดนะครับ เสร็จแล้วก็หาน้ำมารด ครับเท่านี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ พิธีตีตรอง ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรมากนะครับ ปลูกง่ายๆเลยนะครับ เป็นความสุขของเรานะครับ ปลูกไปเลยนะครับ ส่วนของเราจะได้เขียวและเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้ของเรานะครับ หากท่านผู้ชม ท่านใดมี อะไรติชมก็น้อมรับด้วยความยินดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง สวนหมูเล็กสเตชันด้วยนะครับ นี่นะครับนี่เปียอาจจะบางต้นหน่อยนะครับ หากท่านใด อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เลยนะครับ หากทำให้ได้ก็ทำนะครับ <laughs> และมาพูดคุยกันได้นะครับ ตาม ติดตามเพจ ชื่อเดียวกับช่องนะครับ Facebook ผมส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือ จะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ช่องทาง YouTube นี่นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็ TikTok นะครับ TikTok ครับผมอาจจะ เริ่มปลูกต้นเดียวนะครับ ต่อไปก็อาจจะทำ กิ่งพันธุ์ จำหน่ายด้วยนะครับ ในอนาคตนะครับ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ เราก็สะสมไว้ก่อนนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้แปลกๆนะครับ ผมชอบนะครับ สะสม เป็นการทดลองปลูกนะครับ ผลไม่ผลช่างมันนะครับ ปลูกไปเลยนะครับ พื้นที่สีเขียวของเรานะครับ เราเกษตรกรมือใหม่นะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับสำหรับโลกใบนี้นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะ สาธยายมากนะครับขอ จบไปด้วย คลิปวิดีโอต้น โกโก้นะครับโอ้ย เจ้าของคลิปลืมชื่อนะครับต้องขออภัยด้วย ลืมชื่อต้นโกโก้นะครับต้นโกโก้ ลองปลูกมาลองปลูกไว้นะครับไม่เสียหายไม่เสียหาย ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอ ลาไปก่อนด้วยต้นโกโก้ต้นนี้นะครับ และวิธีการปลูกง่ายๆ สไตล์สวนหมูเล็กสเตชันนะครับ หากมีข้อติชม อะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย